ปี 2531 ครับเวอร์ชันนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีสระมรกตนะคือเป็นป่านี่แหละแล้วก็ดูเป็นเหมือนแม่น้ำ พระธิดาลงไปเล่นน้ำไม่ได้มีคนตามมาเยอะนะนางก็เล่นน้ำไปครับคุณผู้ชมแล้วก็มีดอกบัวเยอะนะมีใบบัวดอกบัว นางก็ไปเก็บดอกบัวสีขาวมา นางยักษ์ครับตัวใหญ่เบ้อเริ่มแอบอยู่หลังใบบัวครับแอบรอจังหวะนะครับตอนนั้นพระรถพิชัยมงกุฎก็อยู่แต่ว่าเห็นพิกุลเล่นแบบสบายใจก็เลยลักษณะเหมือนงีบไปนางยักษ์เห็นแบบนี้ครับก็เลยใช้มือเอามือโผล่ไปนะมือยักษ์อะตะคุบอย่างเงี้ยเขาเรียกตะคุบไหมเงี้ยปุ๊บกำพระธิดาลงไปใต้น้ำครับจากนั้นก็ไปโผล่อยู่จุดหนึ่งโผล่มาครึ่งตัวนางก็เลยบอกจะสาปให้กลายเป็นนางชะนีเขาบอกนางชะนีเลยนะแล้วก็สาปครับ พระธิดาก็แบบย่าย่าย่าสุดท้ายก็กลายเป็นชะนีกระโดดไปอยู่ในป่าส่วนนางยักษ์ก็กลายเป็นพระธิดาพิกุลทองซึ่งรักยมเห็นครับรักยมเนี่ยจะเห็นเหมือนกันทุกเวอร์ชันเลยนะครับเห็นว่าเนี่ยคือนางยักษ์ที่มาสาปเสด็จแม่ครับคุณผู้ชม ไปต่อที่ปี 2545 เวอร์ชันพี่บีมาติกาพี่เอชยานะครับเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นป่าแต่ว่าไม่ได้เป็นแม่น้ำนะเป็นลำธารน้ำไม่ได้ลึกเลยแล้วก็มีโขดหินมากมายนางยักษ์ไปหลบอยู่หลังโขดหินเห็นว่าพระโอรสเนี่ยมองพระธิดาอยู่ตลอดเรียกขึ้นน้ำพระธิดาขอเล่นต่อ ก็เลยแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงวะนางก็เลยอู่ถ้าอย่างนี้นะเข้าไปจัดการไม่ได้แน่ก็เลยร่ายมนต์ พระโอรสง่วงครับไปหลับหลังจากนั้นนางก็เลยโผล่ออกมา แล้วก็จับพระธิดาลงน้ำครับอันนี้คือไปใต้น้ำจริงนะจากนั้นเขาก็เลยสาปบอกว่าจะสาปให้กลายเป็นชะนีคือมันมีการพูดคุยกันพอสาปอ่ะเห็นเลยว่าเป็นชะนีอยู่ใต้น้ำถูกบีบคออยู่จากนั้นนางยักษ์ก็โยนชะนีขึ้นไปเงี้ยปุ๊บ แล้วนางยักษ์ก็แปลงกายเป็นพระธิดาพิกุลทองครับคุณผู้ชมรักยมเห็นนะ ปี 2554 ครับเวอร์ชั่นของน้องบูมอิทธิกรกับน้องนีน่าสุทัศน์สอนเวอร์ชันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในน้ำเลยนะเป็นถ้ำครับคุณผู้ชมชบาเขาผลักพระธิดาพิกุลตกหน้าผานางยักษ์เห็นก็เลยรับไว้ครับรับไว้เสร็จไอตอนนี้รักยมเห็นครับคุณผู้ชมนี่ก็แปลกใจทำไมนางยักษ์ถ้าเกิดว่าโกรธแค้นหรือว่าอยากจะกำจัดไม่ฆ่าไปเลยอ๋อ ต้องปลอมแปลงตัวครับก็เลยจับไปในถ้ำครับคุณผู้ชมพอไปอยู่ในถ้ำเนี่ยนางมาตัวใหญ่มากบอกว่าขอพระโอรสพิชัยมงกุฎนะชอบนู่นนั่นพระธิดาคือพยายามจะขอโอกาสแต่ว่านางยักษ์ไม่ให้ก็เลยสาปให้กลายเป็นชะนีแล้วบอกด้วยว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอจะกลายร่างเป็นมนุษย์มีสัญชาตญาณเหมือนแม่แต่ว่าถ้าเกิดในคืนพระจันทร์ทรงกฎ ยังไม่ได้อาบเลือดของฉันก็คือนางยักษ์กาขาวเธอจะกลายเป็นชะนีไปตลอดกาลนี่ไงเป็นวิธีการถอนคำสาปและที่ผ่านมาก็ต้องใช้เลือดของนางยักษ์กาขาวด้วยครับ คือเวอร์ชันนี้ กาขาวกานินเขาเจอพระโอรสพิชัยมงกุฎมีความรักความหลงความชอบมีความโกรธแค้นอิจฉาพระธิดาพิกุลทองมาก่อนนะครับเส้นเรื่องค่อนข้างดีเข้มข้นแถมยังน่าสนใจตรงที่ว่าพวกนางร่วมมือกันคิดแผนหลังจากบำเพ็ญภาวนามีพลังที่เยอะขึ้นนะครับ ร่ายมนต์นะครับเสก สระมรกตขึ้นมาครับแล้วก็ไปล่อให้พระโอรสรักยมอยากที่จะมาพอมาถึงยังจะเสกดอกบัวสีขาวพระธิดาพิกุลทองลงไปเก็บนะครับก็โดนพลังของกาขาวเนี่ยดึงลงไปคนอื่นๆก็โดนคลื่นลมอะไรก็ว่านไปจากนั้นก็มีการบีบคอซึ่งตอนแรกคิดว่าโอ้โหเอาจริงอ่ะเนี่ยคือแบบกะให้ตายเลยมันบีบอย่างหนักเลยเวอร์ชันนี้ก็ยังต่างจากทุกเวอร์ชันตรงที่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยสนทนาอะไรเลยนะครับกาขาวใช้แบบ ส่งความรู้สึกผ่านสายตาจริงๆว่านางเนี่ยแบบโกรธแค้นมากแล้วไม่ชอบพระธิดาพิกุลอย่างหนักเลยแต่จู่ๆอ่ะมันก็เหมือนแบบ คือนางคงไร้พลังอยู่ตอนนั้นน่ะแล้วหน้าของพระธิดาก็ปุ๊บอย่างเงี้ยมาเข้าหน้านางจนกลายแบบเป็นหน้าของพระธิดาพิกุลก็คือแปลงกายส่วนพระธิดาก็แบบกระเด้งขึ้นไปกลายเป็นชะนีกระโดดลงไปเฉยเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะมีการขยี้ในส่วนนี้หรือไม่ซึ่งมันก็มีความน่าสนใจสุดๆไหนจากการนินที่แหมดูเหมือนว่าจะเปิดทางให้แต่ที่จริงนางก็ยังตัดพระโอรสไม่ขาดนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับกับเจ้าหญิงพิกุลทองทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 และดูย้อนหลังทุกตอนได้ที่ YouTube ช่อง 3 เสียนเท่านั้นนะครับวันนี้ดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ